วินแค่โทรมาถามว่าจะกลับตอนไหนอะค่ะ
ครับ
คุณกรณ์จะค้างที่รีสอร์ทไหมคะโมย่าจะได้เตรียมห้องไว้ให้ พักได้หลายวันเลยไหมคะ
ถ้าคุณอนุญาตนะครับ
อนุญาตสิคะคุณกรณ์เป็นเพื่อนโมย่าอีกอย่างตอนนี้คุณก็ต้องดูแลรีสอร์ทที่เป็นทรัพย์สินของบริษัทคุณ ซึ่งมีโมย่าเป็นลูกจ้าง
ผมจะคืนทุกอย่างให้คุณ
โมย่ารับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
คุณเป็นหนี้โดยที่คุณไม่รู้เรื่อง คุณไม่ควรต้องมาแบกรับภาระไว้คนเดียวให้ผมช่วยนะครับ
โมย่ารับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
แต่ว่า
ถ้าคุณกรณ์อยากช่วยนะคะ ขอแค่เป็นเพื่อนโมย่าคอยให้กำลังใจเวลาโมย่าทำงานเก็บเงินขอซื้อรีสอร์ทคืน ได้ไหมคะ
ได้สิครับ เชิญครับ
ค่ะ
ระวังครับ
คุณกรณ์คุณกรณ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะช่วยเรียกรถพยาบาลให้ทีค่ะได้ค่ะ
คุณไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แม่
มาทำลูกฉันทำไม
แม่อย่ามีเรื่องที่นี่เลยนะคะ
ก็มันมาหาเรื่องก่อน อีนี่ใคร
แม่คุณกรณ์ค่ะ
แล้วมาตบลูกฉันทำไม
ที่แต่ก่อนเป็นอย่างนี้ก็เพราะลูกของเธอ
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าเป็นเพราะลูกฉัน
คนที่ควรจะต้องนอนอยู่ในนั้นก็คือเธอ
แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าต้องเป็นลูกฉัน
ก็เธอเป็นคนบอกเอง ว่าแต่ก่อนเอาตัวบังเธอไว้ คงจะมีศัตรูเยอะละสิท่า ฉันคิดว่า คงจะมีคนอยากจะให้เธอตาย
แล้วทำไมไม่คิดว่ามีคนอยากให้คุณกรณ์ตายบ้างล่ะคะ
ลูกฉันเป็นคนดี ถ้าลูกฉันเป็นอะไรไปแล้วก็ แก ต้องรับผิดชอบ
โมย่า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 เจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเลยค่ะแม่
ตกใจหมดเลยอะใครเป็นคนทำวะเนี่ย
BUGABOOINTER